สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองกล้องเด็
สวัสดีครับวันนี้ก็
สวัสดีครับ นี่เราจะมาแคสเกม
เรามีชื่อเกมว่าอะไรนะครับ
Battle City Ultimate ครับ
โบกมือ โยโย มาเข้าเกมกันเลยจัดไป
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็น
อ๋อโอเคกลับที่บ้านไปก่อนที
เกมนี้
ครับ
จะเอาไปจัดโชว์ที่งาน Open House ไอ
ใช่ครับ
ที Open House นะครับปีนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ยา ถูกต้อง
จำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มทีหลังแล้วกันครับ
อ่ายาจัดไปเดี๋ยวดูใต้คลิปเลยนะครับ
ครับ เอามาเริ่มต้นที่วิธีการเล่นของเกมกันเลยดีกว่า
อ่าทีนี้เข้ามาละ
อ่า เห็นไหมครับ ก็เนี่ย Member อ่าโอ
โอ้ว้าว
้ Battle City Ultimate
Battle City Ultimate ให้พอกลุ่มกลิ่มกลุ่มกลิ่ม
อืม อ่ะเรามาดูวิธีการเล่นกันก่อน
อ่ะ how to play
How to play Nicholas อ๋อ กดตัวนี้ครับ อ่า player หนึ่งก็อย่างที่เห็นนะฮะ Space Shoot one Shoot
ยา
Con เอ่อ right control เป็น shoot สองนะฮะเราอธิบายว่าทำไมต้องมี shoot หนึ่ง shoot สอง shoot หนึ่งก็เป็นอาวุธหลักครับ
ครับผม
ครับ shoot สองก็เป็นอาวุธแบบที่เราเก็บในเกม
อ่าครับผม
ซึ่งมันมีอย่างเดียวเนี่ยแหละครับ ที่เราเก็บในเก็บในในอ่าในแมป
อ่าถูกต้องฮะแล้วเป็นแล้ว
มันมีชนิดเดียวหมายถึงว่ามันมีชนิดเดียว
เออใช่ไหมครับไปถามแล้วฮะจัดไป
คือต้องอธิบายคอนเซปต์ของเกมนี้ก่อน
อ่าโอเค
<laughs> โอเค มันเป็นเกมแบบ เคยเล่นใช่ไหมครับ Battle City สมัยก่อนเกมเกมรถถัง
อ่าเคยเล่นฮะใช่ครับเคยเล่นครับ
อ่า อันนั้นคือแค่ยิงพออัปเกรดก็จะเป็นยิงยิงเร็วขึ้น แล้วก็เป็นยิงสองทีใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
แต่อันนี้จะเป็นเก็บปุ๊บ มันจะมียิงเร็วขึ้น ยิงสองที แล้วก็จะมีแบบยิงแบบเจาะ เจาะอะไรที่มันเป็นเหล็กอะที่มันเป็นสี
เจาะเกาะเจาะเกาะอ่าเจาะเกาะ
เออ นั่นแหละ มันจะมีเป็นอิฐ เป็นเหล็ก เป็นน้ำ เป็นอะไรอ่ะ มัน
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดถึงขั้นสูงสุด มันจะยิงไอ้ทะลุไอ้ตรงนั้นได้นะครับ
อื ม
มันจะมี นอกจากจะเก็บอัปเกรดอาวุธ แล้วก็จะมีเก็บชีวิตแล้วก็จะมีเก็บไอเทมพิเศษ
อืม
ไอชุดสองนะฮะ
ครับผม
โอเคครับ ไปสู่ การเล่นกันเลยดีกว่า
อ่าฮะ
มา
จัดไป
อ่ะคุณจำคีย์ได้หรือยังเมื่อกี้
อ่าผมจำได้แล้วฮะ
ว่าคือ สำนึกเลยครับ
G กับ H
ไม่ W สองเนี่ย
อ่า Space Space กับอ่า
Space ควยอะไร ไม่มี นี่
no no no
W A S D
อ่าอันนั้นต้องเป็นคีย์ของคุณดีอยู่ฝั่งนู้นน่ะผมอยู่ฝั่งนี้
เออ เชื่อผม
เออจัดไปลองดูลองดูมา
อ่า อันนี้ของผมมันกด right control ไม่ได้นะครับ เออ left control
ดูตรงไหนอะ
นี่ W ซ้อน
เอ้ยแล้วยิงเริ่มเริ่มเริ่มมึงเล่นตรงนี้แล้วกูเล่นโอ้โหลำบากที่หาย
ถูกแล้ว เออ ได้แหละความสนุก
โอ้ย
อยากให้เห็นภาพตอนตอนนี้เลย Stage one
อย่า กูไปไม่ได้
อ่ามันเก็บชีวิตได้อ่า
เฮ้ยนี่ทำไมกูไปไม่ได้
ยิงก่อน เออวู้เยอะ เรียบร้อย นะฮะ ต้องให้กระสุนไปกระทบอะไรสักอย่างหนึ่งถึงจะยิงนัดต่อไปได้ เกมนี้มี strategy นะ บางทีเราอาจจะคิดว่ามันจะยิงได้ แต่อาจจะยิงไม่ได้
เอ้ยตาย
โอ้ เดี๋ยวผมได้อัปเกรดนะ จะยิงเร็วขึ้น ครับ แหม ไม่ทันฮะ no no <laughs> อ่า
เออเรียบร้อยเรียบร้อย ผิดพลาดฮะ
เนี่ยผมผมยิงสองสองช็อตได้แล้วอัปเกรด
อ่าไปตายชัดๆเลย
<laughs> แนะนำให้รีบเก็บไอเทมนะครับ เอาไม่ทันเนอะ
อ่าไม่ทันไม่ทัน อ้าวโดนอีกแล้วอ่าแพ้หมดเลย
เรียบร้อยครับ เสร็จ
จัดไป
ป่ะ ก็ทุกอย่างก็จะ reset นะเพื่อความสนุกจะได้ไม่ต้อง เอ่อรู้สึกว่าใครโกงกัน ว่าไม่มีทางครับ ลบลบลบ อ้าว อ้าว อ้าวโอ้
เออเรียบร้อย โดนครับคุณโดนไปฮะโดนไปครับ
ให้เด็กมันดีใจเล่นครับ
อ่าตายคู่ตายคู่แรกครับแลกเลือดครับแลกเลือด
โอ้แลกแลกแลก
นี่ผมนำอยู่นะฮะ
ให้เด็กมันดีใจเล่นเนี่ย กล่องไอ้เหี้ยติด อัปเกรดได้เฉยเลย
อ้าจะไปหลบ เอ้
โอ้เรียบร้อย
ย
เรียบร้อยครับผม เสร็จเลย อ่ะนึกไปเอา เออ
<laughs> อ่าบินครับบินครับบินบินบิน
โอ้ เฮ้ยได้เต่าอ่ะไม่ยิงโอ้โหเหงื่อมึง
ทำเหี้ยอะไรกูเข้าไม่ได้
ก็ใครไม่รู้ออกแบบไว้ด่านนี้ เพื่อนกูเอง เอ้ย ได้เต่าแต่ก็ยิงไม่ได้นะเดี๋ยว คุณเบิร์นได้เต่ายิงโชว์หน่อย
ยิงไงวะเต่า
ตัว S ว้าว เกือบไปแล้ว
ระยะยิงแคบจัง
เฮ้
เอ้ยขี้โกงนี่หว่า
ยเอ้ย
เอ้ยกดยิงไม่ได้ โอ้คือขี้โกงนี่หว่า
เฮ้ยยิงเต่าดิ
เอา ขี้โกงนี่หว่า โอ้ อุ้ยได้ชีวิตครับได้ชีวิตครับ
บอกแล้วว่ายิง โอ้ย
โอ้ ยเรียบร้อย
โดนไปหนึ่งตัว
ขี้โกงนี่หว่าขี้โกงนี่หว่า
ยิงเร็วแล้วไม่กลัวเลยแล้วครับ มึงคิดว่าจะหลบซ่อนได้เหรอตรงนั้นอะ
ไอ้สัตว์ไม่ต่อย ปล่อยนิ้วเลยปล่อยนิ้วเลย อ้า
โอ
เรียบร้อ้ย
กลาส easy ครับ ชิวๆเกม เล่นให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
อ่า เอ้
เรียบร้อยครับโอ้โห
ย
กินง่ายๆเลย อีกตัวเดียวครับ
เอ้ยกดผิด
เรียบร้อยวิ่งเข้าหากระสุน
กดผิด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 
อะไร วิ่งเข้าหากระสุนอะไร stage stage สุดท้ายหรือเปล่า เออด่านในกว้างนิดหนึ่ง
ไม่โคตรงงอ่ะ
ยิงทิ้งให้หมด อ่า ไม่ค่อยใช้เต่าเลยคุณเนี่ย โอ้ย ร้อย <laughs> โอ้ย
เอ้ย หนีไม่ทัน อืมเจ้า
เธอ จริงๆถ้า จริงๆเต่านี่มันกันกระสุนด้วยนะ
อ้าว
อันนี้บั๊กบั๊ก ไม่ใช่บั๊กนะเรียกว่าฟีเจอร์ มันต้องมาแบบ โอ้โอ้ได้ไลฟ์ โอ้
เอ้ยเรียบร้อย
ย
กากครับกากกากครับ
ต้องเช็ดเช็ดทิชชู่อะไรเงี้ยมือ
อ้าวออกไม่ได้
ไลฟ์ ไม่น่าชีวิตนะมีความได้เปรียบ มาเออได้ได้ได้
อ่า
โอ้ไปไม่ทันเรียบร้อยเลย ไม่มีทางครับ โอ้โห
ต่อเตา เอ้ย
รอดได้ไง
เอ้ย
โอ
เอ้ยคู่คู่คู่
้ คงไปไม่ทันนะครับ ไปส่งรถ
โอ้
เรียบร้อย
ย
อ๋อตายอีกแล้ว
ได้ไงวะ เฮ้ยหนึ่งสามเว้ย
โอ้ กว่าจะ ของพวกนี้มัน อยู่กันที่ฝีมือจริงๆแน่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  โอ้ ไม่รู้อะไร เออ ว้าว
อ่าเร็วกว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 ่า
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้
โอ้ยตายคู่โอ้ยหมด
ย เรียบร้อย ชูแผ่นที่สอง
เพื่อเป็น
อ่าเนี่ยลงคะแนนไม่มีใครยิงไอ้ป้อมตรงกลางได้เลยนะเนี่ย
นะฮะ
เนื่องจากอัปเกรดไม่สุดอะแต่ไม่เป็นไรครับเก็บไว้ดูในงานนะถ้าใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้
ครับผม
ก็ดูไอ้เหี้ยนี่แจกไปนะก็
ยอดฮะ
จบไปแต่เพียงเท่านู้นครับ
เท่านี้อ่าตั้นแตน
เฮ อ๋อมียอดรวม result ก็แพ้กันเห็นๆนะครับ
โอ้โดนโดน
ไม่ไม่ ไม่
โดนที่แบบขี้โกงฮะ โดนที่แบบขี้โกงครับ
<laughs> นี่ผมยิงเต่าไม่ได้นะเนี่ย
ขี้โกงฮะขี้โกงครับเห็นได้ชัดเลยว่าขี้โกงครับ
ไปแล้วครับลาก่อน
ครับก็นี่ครับนี่ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย